นะครับหัวข้อที่เจ็ดก็คือการสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยจะดีขึ้นมากกว่าเดิม อันนี้หมายความยังไง อันนี้ความหมายก็คือ การสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็กจะมีความเอ่อให้ความสำคัญมากขึ้นกว่าเดิมก็คือ ธุรกิจที่ เป็นร้านค้าเล็กๆนะแล้วมีการ สร้างตัวมีการ ทำคอนเทนต์มีการโปรโมทร้านตัวเองเนี่ย นะครับ กลุ่มนี้ คนเนี่ยจะให้ความสนใจมากขึ้น นะครับแต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างด้วย คอนเทนต์ดี นะครับ ราคาสินค้าดี การบริการดี นะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทั้งหมด นะครับมันจะทำให้ร้าน หรือ การบริการของคุณเนี่ยเจริญและไปข้างหน้าได้ดีขึ้น พูดเอาง่ายๆครับ เหมือนอย่างคือคอนเทนต์อย่างคอนเทนต์ต่างๆที่เราตอนนี้กำลังไล่ๆทำกันหลายๆคนกำลังทำนั่นคือ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ reel คอนเทนต์คลิปสั้นใน YouTube ใน TikTok ของพวกนี้ ถ้ามันทำแล้วมันคลิกโดนลูกค้า ลูกค้าจะเกิดความสนใจในหมู่วงกว้างและเขาก็เข้ามาใช้บริการกับคุณ มาสนใจเพื่ออยากจะรู้ว่ามันจริงอย่างที่เขาพูดกันไหม มันน่าสนใจอย่างนั้นจริงไหม นะครับ นั่นคือมันเป็นการเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ตรง นะ และคนพวกนี้เขาจะสนับสนุนธุรกิจของคุณ นะครับ นั่นก็คือความหมายที่บอกว่าธุรกิจขนาดเล็กจะมีการได้รับการสนับสนุนมากขึ้นกว่าเดิม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยตามตามที่บอกนะ การที่คุณยิงโพสต์ยิงโฆษณาเยอะๆอาจจะไม่จำเป็นอาจจะไม่ใช่เหตุผลหลักที่จะทำให้ธุรกิจคุณในปีหน้าเจริญเติบโตนะ แต่มันอยู่ที่ การคิด การ create การเสนอแนวทางนำเสนอให้กับลูกค้าสนใจในตัวคุณ นะครับตัวนั้นจะเป็นหลักมากกว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในตูมเดียว โด่งดังได้ในครั้งเดียวก็เพราะในสื่อออนไลน์ แล้วก็ดับได้ในสื่อออนไลน์เพียงครั้งเดียวเช่นกัน นะครับคุณสร้างได้คุณก็ต้องมีมาตรฐานในการดูแลมันได้นะครับ นะฮะคุณอย่าหลงระเริงกับการที่คุณมีตัวตนแล้วแล้วคุณไม่ให้ความสำคัญกับมันนะ เพราะพวกนี้เป็นดาบสองคมครับ วันใดคุณเกิดได้คุณก็ดับกับมันได้ นะฮะคุณต้องรู้จักรักษามาตรฐาน รู้จักรักษาในสิ่งที่ควรจะต้องเป็นให้มากที่สุด มาตรฐานอะไรที่คุณดีอยู่แล้วถ้าทำให้ดีขึ้นได้อีกก็ดี นะครับรักษามันเอาไว้อันไหนที่ ควรปรับปรุงก็ต้องรีบปรับปรุง เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและก็ศักยภาพของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณ ผู้ร่วมงานกับคุณ ลูกน้องคุณ ทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันหมดนะครับ นี่นะฮะ เทรนก็จะเป็นอย่างนี้ คุณไม่ต้องกลัวว่าธุรกิจขนาดใหญ่จะมาเบียดเบียนคุณนะ เพราะธุรกิจใหญ่ทำออนไลน์เช่นกันแต่ ธุรกิจใหญ่เป็นสื่อที่ คนกลุ่มใหญ่ เขาเห็นอยู่แล้วว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มคนที่เขาไปใช้มาตรฐานกลุ่มกลุ่มพวกนี้อยู่แล้วในส่วนหนึ่งในระดับหนึ่งแม้แต่เราเองเราก็อาจจะต้องไปใช้ แต่ถ้าเป็นธุรกิจเล็กอย่างพวกเราอย่างคุณ แล้วคุณสร้างมาตรฐานที่มันเป็นจุดจุดโดดเด่นขึ้นมาให้ลูกค้าเกิดความสนใจคุณได้ นั่นแหละครับจะเป็นจุดที่จะดึงให้คนเข้ามาหาคุณ นะฮะการค้าขายของคุณในปีหน้าก็จะดีขึ้น และคุณก็ต้องรักษามาตรฐานตรงนั้นเอาไว้ให้ดีที่สุด นะนี่แหละครับ